เออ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 
เออ
สวัสดีครับสวัสดีอ่ะ
วันนี้วันนี้
อ่ะ
วันนี้
น้องพี่ก็หญิงชาย
เออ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 
เออ
ทุกท่านละที่มาวันนี้
แจ๋วว่ะอ้าว
วันนี้วันนี้วันนี้
เออ
กูต่อตอนไหน
แนวฉ่อย
แล้วแล้วชอยแดวแกล่แดวอะไรได้
แนวไทยๆ อ่า
อืม
ยังฉ่อยแล้วฉ่อยยังต้องขึ้นยังไงก่อนพี่เอา
เออเออเออมาฟังเพลงฉ่อยละกันสักหน่อยพี่น้องมันเป็นคำร้องทำนองไทย
จะ
เอชา
เอชาชา
เอชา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 
ชาชาชา
หน่อยแม
จึง่ ตึกตึกตะตึกตึกเงี้ยอ่าใช่จังหวะนี้อ่า
เออประมาณนั้น
สวัสดีครับสวัสดี
น้อง
ทั้งน้องและทั้งพี่และทั้งหญิงชาย
ชายสวัสดีผู้ชายและที่ไม่ใช่ผู้หญิง
สวัสดีผู้หญิงและที่ไม่ใช่ชาย
สวัสดีผู้ใหญ่และที่ไม่ใช่เด็กเด็ก
ครับ
สวัสดีเด็กๆและที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่
เออมันไม่ไปไหน
โอ้
ทำไมมึงง่ายเหลือเกิน
เอองั้นไปอย่างอื่นบ้าง
ไม่ด้นอย่างอื่นไปเขาจะได้ด้นของเขาบ้าง
อ่ะ ไปอย่างอื่นบ้างนะพวง
เออ
เออประมาณนี้ประมาณนี้อ่า
เออประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าการแหล่การฉ่อยมันต้องมีการฝึกฝนมา
ถูกต้อง
ใช่
อย่างพี่พวงเนี่ยก็ฝึกเพลงฉ่อยมาแต่เล็กๆเลย
อ่า
ใช่
แต่เพลงฉ่อยจะบอกให้พี่
ฮะ
พี่รู้จักอาจารย์ที่เป็นเจ้าของเพลงฉ่อยคนแรกเลยไหม
อาจารย์เอ้ยก็ก็มีพวก
ที่สมัยก่อนเนี่ยก็จะดังคืออาจารย์หวังหวังเต๊ะ
ขวัญจิต อ่ะ
เออหวังเต้เออลำตัดเพลง
เออ ขวัญจิต
ศรี
ฉ่อย
ศรีประจัน
ประจันอ่า
แม่แม่ศรีนวลเงี้ย
อ่า
อืม
ใช่
วันจิตศรีวจันทร์
วันนี้คุณรู้ไหมว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ทางรายการเลยฮะผมพามานะฮะเป็นลูกศิษย์ของหวังเต๊ะ
นะ
อุ้ย
เขาบอกว่าวันนี้น้าพวงมาเขาอยากมาเจอน้าพวงเลย
เหรอฮะ
โอ้
ครับแม่ศรีประจันเนี่ยเขาก็รู้จัก
เหรอครับ
ถึงก็ต้อง
แม่ขวัญจิต
เขามาจากจังหวัดสุพรรณบุรีเลยป่ะ
จากสุพรรณเลย
ครับผม
ลูกศิษย์แม่ขวัญจิต
อื
อ่า
ม
งั้นต้องต้องเชิญเข้ามาแล้ว
เขาเขาชื่ออะไรรู้สึกว่าอะไรไอ้สุพรรณบุรีเออลงท้ายสุพรรณบุรีเนี่ยจะเก่งกับเรื่องเพลงฉ่อยเพลงพวกนี้เลย
อืม
ครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเชิญอ่า คุณสายันสุพรรณบุรี
อืม
อ๋อเชิญเชิญนะ
อ่ะก็เชิญก็เชิญก็เชิญครับอ่ามาเขาจะร่า
นี่เป็นพ่อเพลงแม่เพลงจังหวัดสุพรรณเลยนะฮะ
นี่แม่เพลงเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ คนนี้นี่เองคนนี้นี่เองนี่ฮะ
สวัสดีครับ
คนนี้ที่อยากจะเจอนี่ไงน้าพวงอยากจะเจอคนนี้ไงน้าพวงไง
อ้าวนี่พวง
หวัดดีลูกหวัดดีเออ
เออ
นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ยสายันสายันยังไม่ตายเหรอเนี่ย
จำได้
อย่าตากูต้องนั่งฟังยังไง
เฮ้ย
เขาก็นั่งฟัง
ทีแรกนึกว่าตายไปแล้ว
ยังกูไม่นั่งฟังยังไง
เออ
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวมึงมึงขนอะไรมานักหนาเนี่ยในตัว
ไม่มีไม่มีของไม่มีอะไร
เดี๋ยวมึงยังใช้แพ็คลิงก์อยู่เหรอ
เราเถอะ ใช้ใช้อยู่
มี
โอ้โห
ไอ้นี่ไม่เคยเห็นแผกคิงเห็นแล้วงงปะโท
เออ
งงงง
เออนี่ไว้ติดต่อกับใครลูกบอกเข้าไป
ต่อเวียน
วิญญาณสิต่อวิญญาณ
โอ้
วิญญาณของสายันไง
รู้จักเขายังรู้จักเขายัง
ใครอ่ะ
นี่
อันนี้เป็นศิษย์เอกของหวังเต๊ะ
ครับผม
ชื่อ
ชื่ออะไร
เขาชื่อหวังแอ๊ก
อ้าวหวัง
อ๋อไอ้นี่
ที่แอ๊ะอะไรแอ๊ะ
อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาจะส่งเสริมเขาให้เป็นนักลำตัดที่ดังนี่บังเอิญว่าชื่อไงพอชื่อหวังแอ๊กปุ๊บไปไหนก็แอ๊กแบบไม่สนใจใครเนี่ยเขาเลยไม่ส่งเลย
อืม นะ
อื
เออ
ม
นี่คือลูกศิษย์หวังเต๊ะ
แหม เอออาจารย์ชื่อหวังเต้เขายังไม่เตะท่าเลยครับ
เขา
แต่ไม่ ไม่ทำนะ
เออโอเคโอเคโอเค
อ่ะ
ว่าจริงเหรอ
บางทีเห็น
เออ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 
เฮ้ยไม่
นี่เป็นไงเป็นไง
เออ
เฮ้ยยังไม่ทันไรเลยร้องแล้วเหรอ
นี่ไง
มึงงงงงใช่ไหม
งงกันดิ
กูไม่งงอ่ะเอาจริงอ่ะ
นี่ เออเออแล้ว
เห็นเขาแต่งตัวเหมือนคนบ้าเหมือนคนติงตองอะไรอย่างงี้นะแต่จริง
เออ
เออเออเออ
ยัง
เออ
ยัง
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องยังยังอาจารย์ยัง
เออ
รอรอก่อน
อาจารย์รอรอแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่า
เขาบอกว่าเขาร้องลำตัดเป็นร้องเพลงฉ่อยได้
ใช่
คุณลองร้องให้เขาฟังลองร้องให้เขาฟังคุณ
เออเออเออเอย
เอาเตะลำร้องสิร้องตามเขาสิที่ผาย
ลำจะลืมร้องเลยมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้องเออ
คุณต้องร้องให้ได้ท่อนหนึ่งออกถึงจะร้องต่อคุณเออ
เออเออเออเอย สวัสดีครับสวัสดีน้องพี่หญิงชาย
เออ
วิชาอย่างเงี้ยเออเออ
เฮ้ยไปไม่ได้ยังไงอะ
งงไอ้นี่งง
โอ้โห
งง
นี่
งงกันเป็นแถวเลย
นี่ร้องแล้วเหรอฮะ
อ่าร้องแล้วเดี๋ยวเรามี รางวัลให้ท่านผู้ชมครับมีรางวัลให้ท่าน หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านคอมเมนต์มาใน
อ๋อ
YouTube หรือ Facebook ก็ได้
ครับ
ว่า
ว่าที่เขาร้องเมื่อกี้นี้แปลว่าอะไร
จะ
นะแปลว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเที่ยวได้ไหมขอเที่ยว
ถ้าเกิดใครคอมเมนต์มันนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ
ถูกต้องครับอาจจะมีคุณหมอจากศรีอยุธยา
เฮ้ย
อาจจะคอมเมนต์มาได้
ใช่ที่ไหนแล้วนะ
อะไร บ้า
อ่ะเดี๋ยวร้องคนละท่อนนะมาคนละท่อนกับพี่เขา
อ่ะเดี๋ยวจะท่องนี้เราดูอ่ะ
อ่ะโอเค
เขาเรียกว่าอะไรนะฟิตฟิตอะไร featuring อ๋อนี่
featuring
บุญลิง
เลย เดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักว่านี่ใครใคร
ไอ้ใจบุญลิง
โบลิ่งพ่อที่ไหนเนี่ยนะ
เขาคือเขาคือนับพวง
ไม่ใช่โบลิ่ง นะพวง
ที่ ที่สิ่งจะพวง
เออ
เออ
อ๋อ
อันนี้ไอ้ติ๊งต้อง
ก็เอ้ย
อื
เอ้ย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 
ใช่ที่ไหน
มเดี๋ยวเราที่เราเดี๋ยวเราจะสิเดี๋ยวเสร็จ
อาจารย์หวังเตะเขายังถีบตกกระไดนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
หวังเตะที่ขายลูกชิ้น
อะไรอะไร
เออโอเคโอเค
ปลาหมึกอะ
เออเออเออ
เออมีเร่งกูด้วย
ไม่เร่งเราเราเรา
เออ
เออก็ร้อง
อ่ะเอามานะ
เออ
ไปดิ
ครับพร้อมยังครับพร้อมมา
เอาห้า
เอ้า
หนึ่ง
สี่ไม่ต้องไม่ต้อง
มี เฮ้ย
เออ
ยังไม่ได้นับอีกเหรอ
สองเอง
อ๋อขอนับขอนับเอง
เออ
อ่ะเริ่ม
อ่าห้าสี่สามสองอาจารย์
เออ
เออเออเออมึงเป็นผู้กำกับหนังเลย
ไม่ได้ ไม่เกี่ยวคุกกับนี่
เขาเคยกำกับเขาเคยกำกับเขาเคยกำกับหนังมาเขาจะรู้
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ
เออ
อืม
กับหนัง
เรื่องอะไร
หนึ่งสองสาม
เรื่องคนนี้ปี้หมา
ช่องสามเออ เฮ้ย
ปิดพ่อมึงเลย
ไม่ใช่
บ้าเรื่อง
ทะลึ่งไม่ทะลึ่งไม่ได้
อับคาย
โอเคหยาบคายอ่ะลองลองห้า
อ่ะ
เอออะไรของมึงนักหนาในกระเป๋า
อะไรมึงเอาสิ
จะสงสัยแล้วก็ร้องไปดิพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สงสัยอะไรในกระเป๋ามันน่ะ
ตาย
เดี๋ยวเขาจะลอง จะให้คนที่บ้านฟังทางบ้านฟัง
อยาก
มึง
ไง
ไม่ฟังไม่ฟัง
ก็ไปยุ่งกับมันไอ้ที่ผายมันวอไว้สำหรับหมอเรียก
เอาไว้ให้คางคกขึ้นไง
เออ
อ๋อติดต่อ
มีวอ
เอาเร็วมึงต่อมึงต่อมา
หมอติด
เออ
ไม่เอาไว้ติดต่อ
สามวิธี
อ๋อสองที่โอเค
จบจบไหม
อืม
เออเงอ
จะร้อง
มึงจะไปไหนอ่ะ
ไม่ไหนเอาใหม่
เออเออ
อ้าว
เออเงอเออเงย
เดี๋ยวจะไม่นับไม่นับ
เออ
หน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้าไม่นับเลยโอเค
ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อยเออมันยังรู้เรื่องนะมึงมึงไม่รู้เรื่องวะ
เออเงอ
มันยังบอกให้เดินขึ้นหน้ามาเออ
เออโอเคโอเค
ตึกตึกใกล้ไม่ได้เป็นคนโน้น
วันนี้ผมกลัววันนี้กลัวมากเลยนะ
ฟังตายฟัง
กลัวอะไรฮะ
กลัวจะตบหัวผิดเดี๋ยวกู
ฟัง
เฮ้ยจะมายืนคู่กูหัวเหมือนกันด้วย
กูไม่อยากอย่างนี้
ได้ตายตอบผิดขึ้นมา
เออ
อ่ะร้องร้องเลยร้องเลย
เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเงอเออต้องนับก่อนเหรอ
ไม่ไม่นับ
เออ
เออ
อ่ะนับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิพึ่ง
อะไรอ่ะ
อ่านะ
อ่ะ
ห้าสี่สามสอง
อ่ะ
เชิญ เดี๋ยวนี้
เออ
ฮะวะ
เออเออเฮ้ยนับใหม่นับใหม่ขอโทษขอโทษ
เอาเร็วเลย อุ้ยเดี๋ยวจะงูเดี๋ยวจะงง
เออ
มึงอย่าง
เลยเนี่ย
กูลืม
อย่างง่วอย่างงงดิมึงอ่ะเออ
เออเอานับใหม่ขออีกที
สี่ห้าเลยเหรอเนี่ยเอายังไง
เออเอออ่ะนับนับ
เออ
ห้าสี่สามสอง
เออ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 ฮะเอายัง
สี่เออเฮ้ยป้าเลยเฮ้ย กูไม่สองมึงไปเลย
โอเคโอเคโอเคเออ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 
อืม เออ
สวัสดีครับสวัสดีอ่ะ
วันนี้วันนี้
อ่ะ
วันนี้
น้องพี่ก็หญิงชาย
อ่ะ
เออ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 
เออ
ทุกท่านละที่มาวันนี้
แจ๋วว่ะอ้าว
วันนี้วันนี้วันนี้
เออ
กูต่อตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องกันไปสองคนก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ทำไม
เออทำไม
ไปไหนอะไปดูหมากัดกันดีกว่า
กองอะกอง
เออมันร้องได้หมดอ่ะ
กองตีไงกองเวลาก็กองก็ตียังไงมึงบอกเขาหน่อยดิเออลองดิลองเอาบอกดิ
ไปบอกกองแล้วตียังไงอะ ไปบอกกองไปบอกกอง
ไอ้ใจยังถูกนู่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ตายมึงกองตีไงลูกเอาลองดิ
เอาใหม่นะเออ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 
เออเออเออ เออ
ถูกไหม
บอกกองเขาลูก
ถูกอ่ะถูกแล้ว
เออเออเออ
เออ
เออเออเออ
กองกอง ได้ไหม
เอาเรานะ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดยังไงคีย์บอร์ด
ไอ้อันนี้ว่ะ
เออเออ
เออดีกว่าดีกว่า
ติ้งติ้งเลยติ้ง
เออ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 
ติ้ง ติ้ง
เดี๋ยวช้าเดี๋ยวตึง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 
ติ้งติ้ง ติ้ง
เออ
อาจารย์
ไม่ใช่อาจารย์เนี่ย
อย่าได้เนี่ย
อาจารย์อย่าเล่นอย่างนี้นะ
<laughs>
ติ้งติ้ง
เออ
ตองตอง
อ้าวนี่เนี่ย
ต่อต่อต่อไม่ไหนต่อไม่ไหน
มึงก็หาเรื่องด้วย
ไม่เอา
เออ
ดนตรีเขาเทียบเสียง
ตรงนี้ ตึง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  เออเออเออเฮ้ยมึงโง่จริงมึงเลยร้องเลย
เออเออเออ
มึงเป็นผู้กำกับมึงก็มาหันหลังให้กอง
อ่ะร้องอันนี้เอางี้
แหมขยันนับ
คุณพวง
ครับ
อ่า
ฟังเขาร้องคนเดียวดีกว่า
ได้ได้
อ่าอ่า
มันจะได้ไม่ขัดกันโชว์คนเดียวเลยลำด้วยนะลำด้วยนะ ลำด้วยนะห้า
อ่า
สวย
สี่สาม
ไม่ใกล้ไปไหน
เออเออ
ๆเออใกล้ๆหน่อยเออใกล้ๆหน่อยเออ
โอ้ยมึงจับผิดแต่กูนี่แหละ
blocking ไม่ได้
ให้มาดูใกล้ๆ
เออเออ
ห้าสี่สามสอง
ไป
เอามึงร้องสิ
คนเดียวคนเดียว
กูจะฟังจะฟัง
กูจะ เออกูฟัง
เออโอเค
เออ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 
อ่ะ
อ่ะ
เออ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 
กล้องกล้อง เออสวัสดี
กูบอกดีไปดูนะ
บริษัทอะไร
เดี๋ยวกูไปฟังหมาหอนดีกว่า
ไลท์ <laughs> อยู่ฟังเขาก่อน
ฟังอีกแค่สองนาที
สองนาทีโอเค
เออ
ฟังอะไรร้องอะไร
บริษัทอะไร
เออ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 
เสียงมาเรื่อยๆ
สวัสดี
สวัสดี
บริษัท
นี่นี่นี่นะ
พอแล้วพอแล้วพอ
โอ้โห
พอพอ
ดีว่ากลัวจะผิดหัวดิ
พอแล้ว
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย